วันนี้เราจะมาสำรวจโลก seed ของเจนนี่ seed ที่จะหาตัวเธอได้ และถ้าทำเธอเสียใจ อีกร่าง Deviler ของเธอจะโผล่มา และตอนนี้เราอยู่ในโลกของเธอแล้ว งั้นลองลงไปกัน
ARSEL หวัดดี
นายทำอะไรของนายเนี่ย
อะนั่นหมายถึงอะไรฉันทำอะไรฉันเพิ่งมาเอง
แต่เอออย่าทำฉันกลัวแบบนี้สิ
โอเคโอเคแต่ ARSEL เราอยู่ไหนเนี่ย
ก็ดาโน่อย่างที่ฉันพูดไปก่อนหน้านี้ช่วง intro ไง นี่คือโลกของเจนนี่
อะไรนะเจนนี่เจนนี่สมายอะนะแต่ ARSEL เจนนี่ไหนนะฉันรู้จักเธอเปล่าอะ
ก็ใช่นะอาจจะเคยได้ยิน mod เจนนี่ แต่มันไม่ใช่อย่างที่นายคิดนะเพราะตอนนี้นายอาจจะคิด
โอเค
เอ่อมันคือ mod เราอยู่ใน
ฮะ
world นี้ที่มีผู้หญิงชื่อว่าเจนนี่ และดูเหมือนว่าถ้านายทำเธอเสียใจ
โอเค
เธอจะกลายเป็นร่าง Deviler เพราะงั้นเราจะไปหาเธอและห้ามทำอะไรแย่ๆใส่เธอนะ
โอ้ว้าว
โอเคนะ
แต่นายมันเก่งเรื่องทำให้คนเสียใจอยู่แล้วอ่ะเพราะงั้นเธอจะกลายเป็นร่างนั้นแน่นอนเลย
เฮ้ยฉันทำคนเสียใจเพราะนายชอบเป็นคนเผาบ้าน และขโมยสัตว์เลี้ยงของฉันต่างหากล่ะ
แต่ ARSEL นายสมควรโดนแล้วแบบว่านายมาทำลายบ้านของฉันและนายต้องการอะไรอ่ะเพื่อที่จะไม่โดนแก้แค้นมันแน่อยู่แล้วที่จะต้องแก้แค้นนายอ่ะ
โอเค เออมา craft ของพื้นฐานกัน ไอหัวบล็อกดินเอ้ย
เอาล่ะฉันจะไปเอา torch นะเพราะว่าเราคงต้องไปขุดแร่กันใช่ไหม
เออ ก็อาจจะนะ ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ mod ในทางทฤษฎี
อาเซล ARSEL นายได้ยินไหมนายได้ยินไหมเนี่ย
ไม่นะ อะไร
เสียงเหมือนระฆังอ่ะนายได้ยินเปล่า
ไม่
วิ่ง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 ลงมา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 
แต่นั่นฝีมือนายนะฉันเห็นเมื่อกี้
อ้า
โอ้ฉันกำลังฆ่า iron golem ละ
ฉันว่าฉันจะไปข้างล่างสำรวจอะไรสักหน่อยนะนี่นายรู้ไหมว่าเจนนี่นั้นจะโผล่มาตอนเช้านะฮะ
เออไม่รู้สิ
โอ้ตรงนี้มีกล่องด้วยฉันจะเอาของในนั้นนะเออมันฝรั่งอ่ะเอาให้หมดเลย
ฉันจะหาไม้มาเยอะๆแล้วแบ่งทีหลังนะ หรือจะเก็บไว้ให้ตัวเองหมดเลยดีล่ะ
หมายความว่าไงที่นายจะเก็บเอาไว้เองหมดเลยอ่ะฉันออกไปข้างนอกเอาชีวิตตัวเองมาเสี่ยงข้างนอกและเดี๋ยวก่อนนะนั่นอะไรอ่ะนั่นนายเห็นหรือเปล่าอ่ะ ARSEL ARSEL ฉันเห็น portal อ่ะฉันจะไปหามันหน่อยนะฉันว่าจะไป Nether คนเดียวอ่ะ
แล้วนายมีอาหารนั่น iron golem ฉันจะไปหามัน
ไหนดูซิเปิดกล่องแล้วนะอู้กางเกงทองแล้วก็เหล็กนิดหน่อยแล้วก็เออเดี๋ยวนะ ARSEL มีไฟแช็กอยู่ด้วยล่ะ
เอ
เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
อเป็นไปได้นะ นายไม่รู้เหรอ พ่อหัวหมอ
เออแต่มันมี flint เยอะเกินไปนะน่าสงสัยสุดๆเลยใช่ไหม ARSEL
ดาโน่นายมีอาหารบ้างไหม
ไหนดูซิฉันมีขนมปังชิ้นหนึ่งและหมดแล้วอ่ะแต่ว่าฉันมีข้าวเยอะอยู่นะตอนนี้ต้องการไม้อ่ะฉันจะออกไปหาอะไรหน่อย ARSEL มานี่มานี่เร็วเร็วเข้าเจนนี่อยู่นี่พระเจ้าเจนนี่
เกิดอะไรขึ้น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  อย่าร้องแบบนั้นสิเสียงไมค์มันแตกนะเว้ยเคเคเค
อาเซล ARSEL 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 เธอกำลังมาหาฉันอ่ะเธอเธอกำลังมาหาฉันอ่ะ
โอ้ แต่
เธอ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 
เธอชื่อว่าเจนนี่
เธอเอาหัวใจมาให้ฉันอ่ะหัวใจเจนนี่และหนังสือ
หวัดดี
ARSEL ARSEL ร่างนั้นเหรอร่างนั้นเหรอที่พูดถึงอ่ะแต่เธอดูไม่ร้ายเลยนะ
ไม่ ดาโน่เดี๋ยวเออเอาหนังสือ เอาหนังสือมาให้ฉัน
หนังสือเหรอได้ฉันขอเก็บหัวใจเอาไว้นะ ARSEL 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 นายไปอ่านหนังสือทุกคนก่อนหน้านี้ ARSEL บอกว่าเราจะทำตัวดีกับเจนนี่เพราะไม่อย่างนั้นร่างน่ากลัวของเธอจะออกมาแต่แน่นอนว่าเจนนี่นั้นเป็นมิตรมากและเอาจริงนะฉันอยากจะเห็นร่างน่ากลัวของเธอไม่อย่างนั้นมันคงจะน่าเบื่อมากเพราะอย่างนั้นเราจะหยิบหัวใจของเธอ
ดาโน่มันบอกว่าสวัสดีทุกคนพวกเธอเพิ่งมาใช่ไหมนายดูหลงทางนะเอานี่หัวใจฉันไปเป็นของขวัญต้อนรับนะคนดีจังอะ
เอาละตอนนี้ฉันจะทำแบบนี้
นายทำอะไรอะ
โอ้เฮ้ยอาเซลเกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นอุ้ย
ดาโน่ เธอหายไปแล้ว นายเผาหัวใจเธอนายโง่หรือเปล่าเนี่ย
อะไรอ่ะ เฮ้ย
นายบ้าไปแล้วนี่นายเผาหัวใจเธอทำไมล่ะเนี่ย
ไม่แบบว่า ARSEL เอ่อไม่
บอกไปแล้วไงว่าอย่าทำ
ที่ฉันทำที่นายทำนายทำอะไรเนี่ยนายจะฆ่าฉันเหรอนายฆ่าฉันแน่เลยไอ้หัวหยิกหย่อยเอ้ย
แล้วนายทำทำไมฉันบอกว่าอย่าทำนายจะทำเธอโกรธเอานะ
อาเซลดู ARSEL ดูฉันอยากให้นายฉันอยากให้นายมานี่
ที่ไหนอะ
แต่จะพาฉันมาโลกนี้ทำไมในเมื่อเราไม่อยากเจออะไรที่อันตรายอ่ะใช่ไหมโง่หรือเปล่าเนี่ย
แบบว่า แบบว่าใช่ฉันอยากให้นายเจอร่างน่ากลัวแต่ก่อนอื่นเราควรเข้าใจนะว่าทำไมเจอเธอเร็วจัง
คือ ARSEL เธออาจจะชอบหัวล้านๆอย่างนายก็ได้นะ
เออดาโน่ก่อนหน้านี้ฉันไม่ได้บอกแต่ฉันเจอหนังสือเล่มหนึ่งก่อนหน้าเพราะงั้นฉันจะอ่านมันแต่ตอนแรกถ้าฉันเป็นนายฉันจะนอนแล้วมาดูว่านอนได้ไหม
โอ้ ARSEL ฉันมี villager อยู่บนตัวฉันอะโอ้มันน่ากลัวอยู่นะเนี่ย
ฉันหาเตียงไม่เจอ
ARSEL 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 ฉันเพิ่งเห็นฉันเพิ่งเห็นว่ามีคนหนึ่งจากสามคนเพิ่งนอนไปเฮ้ ARSEL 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 มันเริ่มเปลี่ยนแล้ว
โอเคนั่นเธอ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 ฉันนอนแล้ว
นี่นี่นี่ นี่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 ได้โปรดได้โปรดทุกคนกำลังมองมุมมองของเราย้อนวิดีโอและดูว่าผมเห็นอะไร
ฉันนอนแล้ว ดาโน่ ทำไมมันไม่ยอมเช้าอะแบบว่าทำไมข้างนอกมันยังมืดอยู่
แต่แต่เรานอนแล้วนะ
เดี๋ยวฉันจะไปอ่านหนังสือก่อนหน้านี้ไม่นายไม่ควรเผาหัวใจฉันคนนั้นจะต้องตายถ้าไม่ยอมรับมันฉันทำริบบิ้นที่หัวหายหามันและเอากลับมาให้ฉันก็แล้วกันนะริบบิ้นที่หัวเธอเหรอ
ริบบิ้นใช่แล้วมีผู้หญิงโอ
แต่ มันมืด้มันมืดมากับฉันมากับฉันฉันกลัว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 
ARSEL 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 นายอยู่ไหนอะฉันไม่เห็นนายอะฉันไม่เห็นนาย
ฉันเอออยู่เตียงนาย
หมายความว่าไงนายอยู่เตียงฉันเหรออะไร
ดาโนดาโนอยู่นี่ดาโนอยู่นี่ร่างจริงเธอร่างจริงเธออยู่นี่ช่วยฉันด้วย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 
ARSEL เฮ้ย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  เธออยู่ไหนอะฉันไม่เห็นนายอะฉันไม่เห็นนายอะอีอ้าไอ้โง่เอ้ยอ้ามาตามฉันมามาตามฉันมามาตามฉันมาตามฉันมาตามฉันมาจะไปไหนฉันไปฉันไปฉันไปเราจะไปไหนอะเราจะไปไหนเราจะไปไหนดีอาเซล
ฉันประหลาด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 ไม่อยู่แล้ว ไป ที่ถ้ำนั่นถ้ำอยู่ตรงไหนนายเห็นฉันไหม
อันไหนอะ ARSEL ระวังนะ
อันนี้อยู่ตรงนี้นายเห็นฉันไหมเนี่ย
แน่นอนฉันเห็นนายอ่ะหัวละล้านของนายมาสะท้อนแสงจนฉันแสบตาเลยเนี่ย
แต่ทำไมเธอถึงตามฉันทำไมเธอไม่ตามนายอะ
เออฉันคิดว่าเธอเล็งที่นายนะและตอนนี้เธอจะตามนายไปตลอดอ่ะ
เอาแล้วก็ฉันจะโดดลงตรงนี้โอเค เดี๋ยวนี่เธอกำลังตามฉันเหรอไม่น่านะ
ARSEL ฉันควรโดดไหมเนี่ยโอ้เวท
เออนั่นนั่นมีน้ำนะ
ARSEL เธออยู่บนนี้ ARSEL ARSEL เธอกำลังมาหาฉันพระเจ้าพระเจ้าช่วยด้วยช่วยด้วยเธอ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 อ้าอ้าอ้า
ดาโน่โดด โดดลงน้ำโดด
ARSEL อยู่บนต้น
เดี๋ยวรอก่อนไอ้บ๊อบดิน
โดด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 ฉันกระโดด ARSEL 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 วิ่ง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 ระวังระวังระวังระวั
หยุดนะโอ้โอ้พระเจ้าดาโน่ช้าก่อนเธออยู่บนนั้นเหรอเธอหายไปแล้วเธอเธอหายไปแล้วดานี่ไปเอาเหล็กมา
ง ไม่รู้สิ ฉันไม่เห็นเธอเลย ARSEL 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 นี่ขุดบล็อกพวกนี้เหรอ
เอ อไม่
แล้วทำไมบล็อกพวกนี้มันอยู่บนพื้นล่ะดูสิ
เออไม่รู้สิ
แล้วเดี๋ยวดู achievement Stone Age มันเด้งขึ้นน่ะแต่ฉันไม่ได้ขุดบล็อกอะไรเลยนะ
ก็เออฉันจะไปขุดเหล็กให้กับเราทั้งสองนะพอเราเผามันแล้วแล้วเราต้องหาริบบิ้นแต่เราควรจะหาริบบิ้นยังไงล่ะไม่รู้ดิอาจจะหาในถ้ำนี้ก่อน
คือเอาจริงๆนะ ARSEL ฉันคิดว่าบางทีเราน่าจะใช้นายเป็นตัวแลกข้อเสนอบางอย่างเพื่อเอา
เงียบเลย
ARSEL ฉันมีอีกไอเดียหนึ่งฉันมั่นใจว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่นะฉันว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะกำลังหาแฟนอยู่และในเมื่อฉันทำเธอใจสลายที่เธอต้องการก็คือเจ้าชายที่ปกป้องเธอและนายคือเจ้าชายเพราะงั้นนายต้องไปเดทกับเธอเนี่ยดูสิและดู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 และนายก็มีดอกไม้อยู่บนมือแล้วเนี่ยเห็นไหม
แต่ฉันอ่านหนังสือมามันบอกว่าเธอจะกลายเป็นเนเวลเลอร์เธอจะทำริบบิ้นบนหัวหายและถ้าหาริบบิ้นได้เธอจะกลับเป็นปกติเราไม่ต้องทำให้เธอตกหลุมรักหรอกไอหัวบล็อกดินนายไม่โง่ชิบเป๋งทำไมนายถึงทำหัวใจเธอแตกสลายเล่า
เออไปเดทเลยไปเดทไปเดทเดทเดท แต่ทำไมเราไม่อะฮะเอ๊ะฮะ อะ แต่ว่านะ ARSEL เมืองนี้มันใหญ่มากเลยนะฉันว่าเราสามารถสร้างบ้านเพื่อหลบจาก Dweller ได้เลยนะเนี่ย
ใช่แล้วแต่ฉันขอสร้างที่หลบไว้ข้างบนดีกว่าเพราะถ้านายลองคิดดูเธออาจจะมองเรามาจากข้างบนหรือไม่ก็มองดูเราที่เหมืองก็ได้
ก็จริงนะเฮ้ยถ้าเกิดเราสร้างบ้านบนอากาศล่ะฮะ
หมายความว่าไงอ่ะเป็นฉันคงสร้างบนภูเขาอ่ะ
บนภูเขาเอ่อกับแพะนะ
ใช่ในเมื่อนายชอบพวกมัน
เฮ้ย ARSEL เมืองนี้มันเหล็กเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่มันมีถ่านกับเหล็กเยอะมากเราควรรีบครับของเตรียมตัวแล้วขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะเพื่อน
ก็แบบว่าเออเราไม่ได้จะขึ้นไปตายหรอกใช่ไหม
<laughs> ตลกตายละดาโน่นายนี่น่ารำคาญจังกลับไปที่หมู่บ้านนายเห็นภูเขาใกล้ๆไหมโอ้จุดเกิดที่ที่นายทำฉันกลัวเหรอ
โอ้ใช่ภูเขาที่เต็มไปด้วยหิมะนั่นคงทำให้เธอขึ้นมาฆ่าเราและจบชีวิตเราได้ยากแน่เลยนั่นฟังดูดีนะ
เอาล่ะดาโน่ฉันมีเหล็กกับถ่านเต็มตัวไปหมดเลยฉันว่าฉันจะไปก่อนแล้วกันนะ
โอ้ใช่ฉันเห็นด้วย
เอาล่ะฉันจะขึ้นไปตามน้ำนี้ที่นายใช้เพื่อพยายามฆ่าฉันก่อนหน้าขึ้นมาเร็วเข้าสิ
ฉันกำลังไปหา ARSEL นายนี่ไม่อดทนเลยอ่ะ
ถ้าฉันเอาน้ำออกตอนนี้ล่ะเอ้ยไอ้โง่เอ้ย
แล้วฉันเอาผมนายออกแล้วโอ้เดี๋ยวนายไม่มีนี่นะ
ว้าวนายอยู่บนนั้นแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
ดาโน่ฉันมาอยู่ข้างบนแล้วว้าว
ฉันเหมือนกันนี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยว หมู่บ้านไง
ARSEL บ้านมาโดนเผาหมดเลยอะฝีมือผู้หญิงคนนั้นแน่เลยอะเราต้องไปตอนที่เธอโกรธไล่ล่าเราแน่
ฝีมือเธอแน่แต่นายก็ด้วยนายเผาหัวใจเธอแล้วตอนนี้ก็เผาทั้งหมู่บ้านแล้วเนี่ย
ว้าว โอ้โหอาเซล ARSEL ไปเอาเตียงมาไปเอาเตียงมา
แต่มันมีแค่เตียงเดียวโอ้ไม่มีอีกอันโทษนะวิลเลเจอร์โอ้เดี๋ยวฉันคิดว่าวิดีโอนี้ต้องอยู่ในโหมดฝันร้ายแน่ๆเพราะนอนไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ใช่แล้วก็ ARSEL ดูตรงนั้นอะ
นี่ดูพระจันทร์ดิ
ใช่พระจันทร์มันไม่ขยับเลยแม้แต่มิลเดียว
มันนิ่งมากเลยเฮ้ยดาโน่นายได้ยินอะไรไหม
เออ
นั่นนายเหรอ
ได้ยินอะไรอะ ARSEL
จริงจังเหรอเนี่ยนายน่ารำคาญชะมัดเลย
ฮะ ไอ้โง่เอ้ย
ดาโน่ไปปีนภูเขาตรงจุดเกิดกัน
เร็วเข้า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 
เอ้านี่อาหารฉันไม่ได้มีเยอะด้วย
ก็มันเป็นของฉันอยู่แล้วอ่ะของฉันของฉันนี่ไอ้โง่เอ้ย
หยุดนะ ไงก็เถอะดาโน่เออฉันรู้ว่านี่ไม่เกี่ยวกับวิดีโอ
บอกฉันที หืม
แต่ทุกๆคนชอบวิดีโอ Minecraft เอ่อ ทู ดี ที่เราทำนะ เอ่อ ที่นายแหกเข้ามาในบ้านของฉันน่ะ
ก็ต้องชอบอยู่แล้ว ARSEL ก็นายฟาดหัวฉันด้วยดาบนี่จะไม่ได้อะตอนนั้นน่ะ
โอ้และนายก็แทงฉันที่ท้องด้วยดาบเหมือนกันน่ะ
ก็เพื่อนเขาก็ทำกันแบบนี้อ่ะ
โอ้ถ้าเราสร้างบ้านเราที่ไบโอมเชอรี่ล่ะ
โอ้ใช่แล้วมันเป็นสีชมพูอ่ะนั่นเข้าท่านะเพราะริบบิ้นเธอเป็นสีชมพู
จริงเลยบางทีริบบิ้นอาจจะอยู่ที่นั่นเออนายเลิกดันฉันได้ไหมเนี่ยดาโน่นายคิดยังไงกับที่ที่เราสร้างบ้านตรงนี้ล่ะ
ไปกันไปกันไปกัน
ที่หลบภัยเราอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันจะสร้างที่คราฟและเริ่มตัดไม้ฉันจะจัดการเรื่องไม้ทั้งหมดเองจะบอกให้
โอเคถ้านายเห็นเจนนี่เข้า มาที่หลบภัยนี้ด่วนเลยนะ
ARSEL ไม่ใช่เจนนี่นะแต่ว่าฉันเห็นแฝดหญิงของนายอ่ะ
แต่ฉันแต่ว่าฉันไม่มีน้องสาวนะ
ใช่เธออยู่นี่ดูสิเธอร้องด้วยนะม
เอาจริงูดิฉันจะฆ่านายมานี่
โอ้ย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  ARSEL นายไม่รู้เหรอต้องทำงานเป็นทีมอ่ะนายไม่รู้เหรอต้องทำงานเป็นทีมอ่ะ
มานี่ มานี่ ก็เลิกยุ่งกับฉันสักทีไอตัวกินมด
ARSEL ฉันเห็นป้อม pillager ตรงนั้นอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวดาโน่ ดาโน่ดาโน่
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ถัดไปจากที่หลบภัยมันมีหมู่บ้านและมันโดนเผาอยู่
นายพูดเรื่องอะไรอ่ะโอ้จริงด้วยจริงด้วยนายพูดถูกอ่ะฉันเห็นจากตรงนี้เลยอ่ะ
มันมีหมู่บ้านตรงนี้ แต่นั่นเจนนี่นั่นเจนนี่ฉันเห็นเธอฉันเห็นเธอฉันเห็นเธอ
โอ้โห เราต้องออกห่างจากเจนนี่
เธอกำลังเผาทั้งหมู่บ้านเลย
เราต้องสร้างที่หลบภัยให้เสร็จเราต้องสร้างที่หลบภัยให้เสร็จฉันจะฉันจะฉันไปเอาบล็อกมาเธอไม่เห็นเราอ่ะถ้าเธอเห็นเราเธอจะกินเราทั้งเป็น
ใช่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  วิ่ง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  เออฉันได้ไม้ของต้นเชอรี่มาเยอะมากเลย
ใช่ฉันกำลังทำอยู่ ARSEL นี่เอาไปเอาไปเอาไปนายอยากสร้างสองชั้นหรือสามชั้นอ่ะ
เออชั้นเดียวก็พอแล้วมั้ง
เราต้องตั้งชื่อให้มันนะ ARSEL
โอ้ฉันตั้งให้มันได้เหรอ
ที่หลบของคนหัวล้านที่หลบของคนหัวล้าน
โอ้เพราะนายเป็นคนสร้างมันมาจากคนหัวโล้น
เฮ้ย ARSEL เออฉันมีคำถามนะเอาละนะเออถ้าเราตายในโลกนี้จะเกิดอะไรขึ้นเราจะเกิดใหม่หรือว่าจะหายไปตลอดกาลนะฮะตอบได้ไหม
มาดูกัน
เฮ้ยนายทำอะไรเนี่ยหยุดออกไปไม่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 ฉันไปแล้วไปแล้วไปไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาจริงดิฉันช่วยนายสร้างนะนายทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอ่ะก็ได้ฉันไปหมู่บ้านละบาย
มาสิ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  มาสิ แต่เจนนี่อยู่ที่นั่นนะ
นั่นยิ่งดีฉันมั่นใจว่าเธอใจดีกับฉันแน่นอนแหละ
ดาโน่นายอยากกลับมาที่นี่ไหม
ไม่ฉันอยู่หมู่บ้านแล้วเอาจริงๆนะฉันไม่เห็นเธอเลยอ่ะ
เอาละฉันจะเข้าไปที่หลบภัยเองแต่ฉันจะเอาของไปด้วย
ใช่
อ่ะดาโน่
เอาของมาฉันออกไปแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เธออยู่ที่หลบภัยเธอฉันอยู่เธออยู่ที่หลบภัยเธอตีฉันอยู่เธอตีฉันอยู่เธออยู่ที่หลบภัย
โอ้ มาที่หมู่บ้านสิมาที่หมู่บ้านอาเซล ARSEL โอ้ว้าวเธอไล่ตามนายวิ่ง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 อาเซลวิ่ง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 
เธอกำลังไล่ฉัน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 ช่วยด้วยบล็อกดินไอ้บ้าเอ้ยช่วยฉันหน่อยสิ
วิ่งวิ่งวิ่งฉันจะไปช่วยนายยังไงเนี่ยโอ้ย ให้ตายเถอะฉันไปช่วยนายได้ยังไงเดี๋ยวโอ
มันมืดมากฉันมองไม่เห็นอะไรเลย
ฉันจะช่วยนายยังไงอ่ะฉันไม่มีเกราะเลยอ่ะโอ้
ฉันมีเหล็กแต่ฉันไม่มีอะไรคราฟเลยเธอยังไล่ฉันอยู่ดาโน่เธอยังไล่ฉันอยู่
โอ้นั่นมีกล่องด้วย ฉันได้ยินตั้งแต่สามรอบแรกแล้วนายนี่มันโง่ของโง่เลยอ่ะ
ดาโน่ฉันเอาไปที่บ้านแล้ว และฉันกำลังเผาเหล็กทั้งหมด
ARSEL นายอยู่บ้านไหนอ่ะเพราะฉันไม่เห็นนายเลย
แต่พูดเบาๆไอ้หัวดินเธออาจจะอยู่ใกล้ หยุด
เฮ้ย ไอ้โอเคฉันจะปิดทางด้วยฟางเฮ้ยในกล่องมีอะไรอ่ะ
ปิดเลย เฮ้ยอย่าขโมยเหล็กฉันเออดาโน่ถ้าเราไปข้างหลังที่หลบภัยเพื่อดูว่าเธอทิ้งข้อความเอาไว้ให้เราหรือเปล่าล่ะเพราะไม่อย่างนั้นเธอน่าจะต้องไล่ล่าเราต่อแน่เลยจำไว้เราต้องหาริบบิ้นนะล่ะก่อนหน้าเธอทิ้งหนังสือที่เป็นข้อความให้เราดาโน่เออ
ฉันจะเอาอันนี้ไปและอันนี้และและนี่อะไรเนี่ย
เออหัวใจที่พังไปมันโผล่มาบนอากาศ
เอ้ยจริงด้วยดูที่ต้นไม้เชอรี่มันกำลังจะเป็นตอนเช้า
ตามฉันมาตามฉันมาวิ่งนี่จะพาเราไปที่หลบภัย
ARSEL ระวังมันอาจจะอยู่ในนั้นก็ได้อะ
นั่นหนังสือนั่นหนังสือนั่นหนังสือลบ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด
อะไรอะฮะ
เจ็ดสิบแปด สี่ร้อยเก้าสิบสามเดี๋ยวนี่มันอะไรกันเนี่ย
ARSEL ที่หลบภัยกำลังไฟไหม้
มันเป็นพิกัด มันเป็นพิกัด
อุ้ย
ลบสองพันเออเราอยู่หนึ่งพันบล็อกโอ้พวกเราต้องเดินมาอีกรอบอ่ะอีไอ้โง่ไอ้อี
โอ้ ฉัน ฉันกำลังอยู่ในหิมะทำไมฉันเย็นเหลือเกินน่ะ
อี อี ดาโน่เราอยู่ใกล้ๆแล้ว
โว้คฤหาสน์ ARSEL อันนั้นคืออันนั้นคืออันที่นายจะซื้อเป็นของขวัญให้ฉันเหรอ
ไม่นี่ต้องเป็นอันที่เจนนี่เฝ้าริบบิ้นไว้แน่เลยอ่ะอย่างน้อยก็ในทางทฤษฎีนะ
โอเคถ้างั้นเราอาจจะต้องสู้ในนี้นะระวังตัวด้วยล่ะนายนะฮะ
เดี๋ยวนะที่ทางเข้าคฤหาสน์นั่นมันหัวใจ
มันพังหมดเลยอ่ะเหมือนกับอันที่ฉันทำอ่ะ
นายพังหัวใจเธอทำไมไอ้โง่เฮ้ย
เพราะไม่อย่างนั้นมันก็ไม่สนุกนะสิ
ดาโน่บางทีริบบิ้นอาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะ
เดี๋ยวมีบางอย่างตรงนั้นอ่ะนั่นนั่นแมวเหรอ
นั่นมันอะไรอ่ะนั่นแมวเหรอ
ไม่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  แต่มันมีตาแดงและอะไรบางอย่างเหมือนหัวใจตรงกลางอ่ะ
นั่นมันหัวใจหรือริบบิ้นอ่ะ
ฉันจะไปเช็คดูแมวหน่อยนะแต่ดูไม่เหมือนเลยอ่ะ
มันแปลกไปหน่อยนะ
ใช่เอาจริงนะฉันไม่รู้ว่านั่นคือหัวใจริบบิ้นหรือหัวริบบิ้น
เอดาโน่
อาเซลอาเซล
นั่นเธอ
เธออยู่นั่นน่ะเธออยู่นั่นน่ะแต่แต่เธอร่างปกตินะ
ใช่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 ว่าไง
เธอหายไปแล้วเธอหายไปแล้ว
เจนี่
เจนนี่ไม่อยู่แล้ว ARSEL
นายต้องเรียกเธอแล้วเอาไฟแช็กไปไกลๆไม่งั้นเธอจะรู้ว่านายเป็นคนทำหัวใจเธอพังอย่าถือไฟแช็กไว้ที่มือนายไม่งั้นเธอจะรู้ว่านายเป็นคนทำ
ไฟเช็คอะไรอ่ะ ไฟเช็คอะไร ฮะฮะแบบนี้เหรอ แล้วแล้วฉันถืออะไรได้บ้างอ่ะนี่เหรอเพื่อล่อเธอนะ
ดูดิ
โอ้ หัวใจแตกอีกอันน่ะ ARSEL มาต่อเข้าด้วยกันเถอะ
ยังไง
ดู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 ฉันเก่งเรื่องนี้เลยฉันทำส่วนนี้แตกแล้วก็นี้ด้วยแล้วก็อันนี้
นายทำหัวใจเธอแตกไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะโคตรจะ
อย่าอะไรแบบนั้นสิอาเซลฉันไม่ได้ทำอะไรเลยดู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 นี่ดูนี่ดูนี่ตอนนี้ฉันใส่เข้าด้วยกันหนึ่งสองสามนี่ดู
นายแม่งโคตรโง่
ARSEL หัวใจกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเนี่ยเนี่ยแค่เนี้ยง่ายนิดเดียวเอง
ใช่หัวใจตรงนั้นมันไม่เป็นทรงเลยดูดิดาโน่นี่มันตอนกลางคืนแล้วเหรอ
มันเปลี่ยนได้ยังไงอ่ะ
หรือหรือมันเป็นอยู่แล้ว
อาเซล นายรู้ไหมว่ามันคืออะไรอ่ะ
เออไม่อะ
ร่างน่ากลัวของเธอกำลังออกล่า
โอเคเออนายจะต้องป้องกันฉัน
นายต้องปกป้องคนหัวล้านสิโอ้
อ้าว
อาเซลอาเซลอาเซลพวกเราตามมันไปพวกเราตามไป
อีกอันน่ะ เอาล่ะไม่มีอะไรอยู่ที่นี่เลยดาโน่มันมืดอยู่ด้วยกัน
ไม่มีไม่มี
ด้วยกันด้วยกัน
ไม่มี
ไม่มีอะไรในนี้
ARSEL เท้านายโคตรเหม็นน่ะ
เท้านายเหม็นนายมีแอปเปิลทอง
นายมีโต๊ะคราฟนะเนี่ย
ดาโน่ฉันเห็นคอของเจนนี่
ของจริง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 เธออยู่ข้างนอกเธออยู่ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
มานี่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 
ARSEL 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 ทะเลหน้าต่างไปกัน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 มากับฉันมากับฉัน
เธออยู่นี่ดาโน่ เธออยู่นี่
ARSEL ถ้าฉันฆ่าเธอล่ะ
ไม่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 
แต่ถ้าฉันย่องไปข้างหลังเธอและฆ่าเธอปัญหาจะหมดไปใช่ไหม <gasps> เธอเพิ่งมองฉันนี่เอาแผนที่ไปไอ้หนู
เดี๋ยวเดเดเดดาโน่นายไม่เห็นมันมันมีป้ายใส่ของมันมีป้ายใส่ของตรงนั้น
พระเจ้าช่วยมันมืด พระเจ้าช่วย ไหนไหนอะไรอยู่ข้างใน
นั่นมันอะไรอะไหน
ARSEL ARSEL เธอแปลงร่างแล้วพระเจ้าช่วยพระเจ้าช่วย ARSEL วิ่ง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 ฉันไม่อยู่แล้วฉันไม่อยู่แล้วต้องทำอะไรบางอย่างต้องทำอะไรบางอย่างเธอมาแล้วเธอมาแล้วฉันจะทำสะพานแบบพิ้วๆฉันจะสะพานแบบพิ้วๆฉันจะสะพานแบบพิ้วๆฉันจะสะพานฉันจะสะพานอ้าขอร้องนะฉันร่วงฉันร่วงอาเซลช่วยด้วย
วิ่ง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  ตีเธอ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  ตีเธอตีเธอ
ช่วยด้วยอาเซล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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
นายต้องตีเธอ ฉันลองอยู่แต่ไม่ได้ว้าวเธอตีกลับฉันจะกินแอปเปิลทองละฉันอยู่ที่หัวใจที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ที่แปลกมากเธอไม่สามารถเข้ามาในนี้ได้ฉันจะหลอกเธอดูนี่สิฉันหยิบน้ำมาแล้วฉันก็หายไปฉันหลอกเธอฉันหลอกเธอกลลวงที่ใหญ่ที่สุดแห่งมอนสเตคิโต
อาเซลนายอยู่ไหนอะ อาเซลฉันอยู่กับเธอฉันอยู่กับเธอฉันอยู่กับเธออาเซล กลลวงแห่งมอนเตอาเซล
ดาโน่เธออยู่ไหนอะ
แต่นายคือคนสุดท้ายที่เจอเธอนะ
ดาโน่ ใช่เธออยู่ ตรงนี้
หมายความว่าไงอูบูฉันได้ยินอะไรอ่ะ
หมายความว่าไงอู
ฉันไม่ได้ยินฉันไม่ได้ยินอูบูฉันไม่ได้ยินอูบูอาเซลอาเซลอาเซลเธอเธอกำลังตีฉันเธอกำลังตีฉันไม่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 ฉันออกจากที่นี่แล้วฉันออกจากที่นี่แล้วฉันออกจากที่นี่แล้วนี่นี่นี่กินแอปเปิ้ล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 
เธอไล่ฉันเธอไล่ฉันเธอไล่ฉัน เธออยู่นี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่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 
เธอ ARSEL เธอพูดว่าอูบูทำไมอ่ะ
ไม่รู้สิแต่เธอกำลังมาเธอกำลังมาเธอมาแล้ว
ตีเธอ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  ARSEL ตีเธอตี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 อยู่ตีอยู่ฉันตีเธออยู่ฉันตีอยู่วิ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 ตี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 ป้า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 ตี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 ใช่ใช่แล้วอาเซลเราทำได้เราทำได้เราทำได้
โอ้ไม่ ตีเธอตีเธอ นั่นแหละดีนั่นแหละดี ใช่ ดาโน่เราทำได้
ฮะเราทำได้ฮะอะไร
ริบบิ้นเราต้องเอาไปให้เจนนี่
เอาให้ใครนะ
เจนนี่ร่างปกติเธอ
แต่แต่ฉันเพิ่งฆ่าเธอนะ
ไม่ผู้หญิงธรรมดา
บางทีเราต้องวางมันไว้ตรงป้ายวางของที่ชั้นบนในคฤหาสน์อ่ะ
ใช่นั่นเข้าท่านะ
มันอยู่นี่ ARSEL มันอยู่นี่มันอยู่นี่
บนนี้บนนี้ใช่มันอยู่ทางนี้
นี่ที่บอกป้ายวางของนี่นี่ ARSEL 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 นี่
ใส่แล้วนะ
นี่ไงสามสองหนึ่งนี่ ริบบิ้นเจนนี่
แล้วอะไรอีกอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น ARSEL อะไร อะไรวะ หยิบริบบิ้นขึ้น หยิบริบบิ้นหยิบเอ๊ะ
เดี๋ยวเธอหายไปแล้ว
อะ ARSEL ไม่เธอไม่ได้หาย
อะ
เออฉันไม่เข้าใจอะไรเลยเธอทำอะไรอ่ะ
หยิบริบบิ้นมา ตอนนี้เธอจะทำอะไรเธอใส่มาแล้ว
เธอใส่มันเหรอเห็นไหมบอกแล้วไอ้หัวล้าน
เออดาโน่เอเอ
ว่าไง
เออย่าได้เผาเอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอมองที่ฉันนี่นี่นี่เธอทำเธอทำเอ๊ะเอ๊ะอะไรอะไรบนหัวนายอ่ะเฮ้ย
อะไรบนหัวนาย
เฮ้ย ARSEL ARSEL อี
เอ๊ะ และนาย
ไอ้โง่เอ้ยเธอส่งที่เป็นไปบนหัวนายอ่ะเนี่ยดูสิเนี่ยโอ้
นายก็มี เหมือนกัน เกิดอะไรขึ้น
โอ้เดี๋ยวหัวใจ
กลับมา กลับมา
หัวใจ
หัวหัว
ฉันคิดว่าเจนนี่หลงรักฉันนะ
หัวใจเจนนี่ฉันคิดว่าเธอรักพวกเราอะ
แต่ฉันไม่อยากได้หัวใจเจนนี่อ่ะฉันอยากได้ของ
เราคือ
ARSEL อ่ะเออแบบว่า
เอ๊ะอะไรนะเอ๊ะ
เอ๊ะฮะอะไร
ดาโน่ตอนนี้
อะอะ ARSEL
เรามีสามคนที่มีริบบิ้นอยู่บนหัว
แต่ฉันไม่อยากมีริบบิ้นบนหัว นี่นี่คือสิ่งที่คิดเกี่ยวกับริบบิ้นน่ะเอาไปห
แต่ ไม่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 ดาโน่ดาโน่หยุดนะ
ั วใจพวกนั้นน่ะ ดู
พวกพวกนายพวกนายคิดอะไรอยู่กันเนี่ยฉันไม่รู้เกี่ยวกับนายเลยฉันจะทิ้งนายที่นี่ไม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 ่
นายเห็นหัวใจกับริบบิ้นไหมอ่ะเอาไปและนี่ด้วยและนี่คือสิ่งที่ฉันคิดนะและนี่ให้นายเอาไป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 
พระเจ้าฉันไม่ พระเจ้าฉันไม่อยู่ละฉันไม่อยู่ละ
และนี่คือสิ่งที่ฉันคิด โอ้ดูสิโอ้เธอตายแล้ว ARSEL ฉันกำลังฆ่าเธอฉันกำลังฆ่าเธอนี่คือวิธีทำให้นายฆ่าดีเวลเลอร์ใช่ใช่ใช่ดูนี่นี่คือวิธีชนะเธอ
ฉันไม่ต้องการทำอะไรแบบนี้เลย ฉันไม่อยากทำแบบนี้ฉันไม่อยากทำแบบนี้
ARSEL ARSEL ดูดิฉันคิดว่าฉันสวยแล้วฉันว่าฉันสวยแล้วฉันไม่ควรทำเลยฉันไม่ควรทำเลยโอ้ฉันสวยแน่ฉันสวยแน่ฉันขวางทางเธอฉันจะขวางโอ้ไม่
ฉันไม่อยากทำแบบนี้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  เอาจริงนะทำไมนายตายและและและนายทำทำไมพระเจ้าฉันทำคลิปไม่ได้ถ้าไม่มีคนหัวล้านอย่างดาโน่เพราะงั้นเพื่อจะดูวิดีโอกันต่อกดติดตาม